โอ้โห ไปแล้วครับผม ปลาใหญ่ครับเมื่อกี้นี่ โอ้ ถูกไหมบ่ โอ้ ถูกอยู่ครับผม โอ้ มาโผล่ขึ้นเมื่อกี้นี่ ก็เลยซัดเลยครับผม น้ำขุ่นๆ ครับผม ชอบแต่ว่ามันขึ้นมาบอนครับผม โอ้ ปลาอย่างน้อ โอ้ ปลากระบอกครับผม หลังนึกว่าปลาใน ทะลุกุเลยครับผม ขึ้นมาเป็นหมู่แล้วครับ กระบอกใหญ่อยู่ครับผม 2-3 นิ้วอยู่ครับผม นี่ครับผม ประมาณ 3 นิ้วครับผม <laughs> เจอโบ๊ะยิงเข้าไปแล้วเมื่อกี้นี้ มาโผล่ขึ้นพอดี ก็เลยซัดเลยครับผม กระบอกครับผม มาแล้วครับผม หนึ่งแต้มครับผม ตอนแรกนึกว่าปลาในครับผม ขึ้นมาปุ๊บ ทะลุเลยครับผม บ่เข้าเนื้อ เข้าถากผิวหนังครับผม เจออีโบครับผม เหลาเอาเองครับผม เฮ้ย ฝนตกน้ำไหลครับผม น้ำขึ้นน้ำไหล เพื่อสิได้ตัวครับผม โดนจนได้ครับผม ปลากระบอกครับผม เอาครับผม บ่คือดอกครับผม มื้อนี้ ออกมาเลาะให้มันหายเสี้ยนมือซื่อๆ ครับผม น้ำฝนตกแฮงครับผม น้ำขึ้นสูงครับ น้ำขุ่นพร้อม ดีมันขึ้นมาเสี้ยววิ ยังได้โอกาสยิงอยู่ครับเมื่อกี้นี่ แต้มเดียวนี่แหละครับผม มันเจอปลาใหญ่ก็บ่ได้จังหวะยิงซ้ำ มันไปก่อนครับผม หมานครับผม นี่ครับผม ทุ่งนาข้าวเกาหลีกำลังงามแล้วครับผม ก็เหมือนเดิมครับผม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามครับผม ที่แวะเข้ามารับชมครับผม EP นี้ก็บ่หมานครับผม ได้แต้มเดียว ยิง โอ้ งานบ่มีโอครับผม เลิก 5 โมงครึ่งก็เลยออกมาเลาะเบิ่งครับผม ลาแล้วครับผม